ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Destiny Girl เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงลีกกิลนะครับ ผมจะสู้กับ อ่า คนไหนดี ก็แนะนำให้เป็นคนที่เราสามารถที่จะ ตีชนะทั้งสามทีมนะครับ ผมจะเลือกเป็นคนนี้แล้วกัน อ่า ทีมนี้เก่งสุดนะครับ ผมจะใช้เป็นทีมธาตุดินนะครับ เอาเป็นดินล้วนเลยนะครับ ส่วนทีมที่สองนะครับ ผมจะใช้เป็นธาตุไฟนะครับ เรามีหัวโตนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หัวโตในการฮิวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับ ใช้เป็นทีมธาตุลมนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเลยนะครับ
敵の戦闘傾向と弱点を
โอ้โห มีรีชาร์จด้วยนะ แต่รีชาร์จเวลแปดสิบมันก็ไม่เก่งนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็อย่างน้อยสักเลเวลร้อยก็สามารถใช้เป็นตัว support แนวหลังได้นะครับ
滑稽に
แต่ถ้าจะเอามาอยู่แนวหน้าก็ต้องสักร้อยสี่สิบนะครับ
天よメテオライト解き放てホワイトシールド。
เรียบร้อย ชนะไปนะครับสำหรับทีมแรก
このようなところ。
ทีมที่สองผมใช้เป็นทีมธาตุไฟนะครับ
さあ、滑稽に踊りな。
โอ้โห skill นี้แรงมากนะครับ ของคุมาโมะ
します。
skill เมอร์ลินนะครับ
灼熱の本
นี่ โอ้โห แตกไปสี่ตัวนะครับ แล้วก็นี่ครับ แทงคนนี้ก็ตีแรงมากนะครับ นี่เรียบร้อยฮันนิบาลแตกไปแล้วนะ
すごい。パリのしかし。
一瞬で決めるわ。これで
เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปทั้งสามทีมนะครับ
やっと片付いたわね。
เราก็จะได้สามดาวนะครับ ก็แนะนำให้สู้กับทีมที่เราสู้ไหวนะครับ ก็ทีมไหนที่ เอ่อ เราไม่มั่นใจนะครับ เราก็ เลือกเป็นคนอื่นนะครับ อ่า คนนี้ผมตีไปสามดาวแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวสีขาวดำนะครับ คนนี้ เราก็อย่าไปกดต่อสู้ซ้ำนะครับ เราก็เลือกเอาคนอื่น ผมจะเลือกเป็นคนนี้แล้วกัน อยู่ใกล้ๆ ไม่รู้ว่าจะเอาคนนี้ดี ขอดู ซี พี หน่อย ซี พี สูงไปหน่อยนะครับ เอาเป็นคนนี้ คนนี้โอเคเลยนะครับ คนนี้ ก็ทีมแรกนะครับ ผมจะใช้เป็น ทีมธาตุดินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทีมที่สอง ใช้เป็นธาตุไฟนะครับ ทีมสามก็ธาตุลมเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเราชนะทั้งสาม สามเทิร์นนะครับ สามตานะครับ ก็จะ
作戦を進行してください。
เราก็จะไม่ต้องมาตีซ้ำนะครับ
さあ、滑稽にお
นี่เรียบร้อย แตกไปสอง
甘く見ないでください。
ตอนนี้ผมก็กำลังปั้นทีมธาตุไฟอยู่นะครับ
賢い狐も
ก็เลเวลร้อยไปสามตัวแล้วนะครับ
両者さあ、滑稽に踊りなさい。ウジ虫どもが
เอาไว้ลง
負の正義すべてを燃やせ、灼熱。
เมืองใต้ดินตาสลักนะครับ ใน skill หากินแล้วนะครับของเมอร์ลิน
不十分です。私の考えは甘かったのか。一瞬で決めるわ。
เรียบร้อยนะครับ
これもすべてダヴィンチの予言。
ก็ชนะสามดาวนะครับ ก็เก็บไปได้สองตัวเลยนะครับ เราจะต่อสู้ได้แค่วันละสี่ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงดันกิวกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ลงทุกวันนะครับ ก็จะลงได้วันละสามครั้งนะครับ ก็ต้องลงให้ครบทุกวันนะครับ อันนี้ผมลงไปสองครั้งละ เหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับ ใช้เป็นทีมธาตุดินเหมือนเดิมนะครับ ก็จัดตำแหน่งประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ น่าจะไหวอยู่ เมอร์ลินผมเลเวลร้อยเองนะครับ ก็จะปั้นสักเลเวลร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะทำ ช่วยทำ damage ได้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเมอร์ลินก็เป็นตัวธาตุไฟที่ตีหมู่นะครับ แล้วก็ตีแรงอยู่แล้วนะครับ คล้ายๆกับโทโมโมะเลยนะครับ
さあ、滑稽に踊りなさい。甘く見ないでください。
นี่ครับ ส่วนมากผมจะเน้นตัวละครที่ตีหมู่นะครับ คือตีแล้วโดนทีละหลายตัวนะครับ ก็จะทำให้เราทำ damage ได้เยอะนะครับ ส่วนตัวที่ตีเป้าเดี่ยวผมก็จะไม่ค่อยเอามาสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าทีมใครยังยืนไม่ไหวนะ ผมก็แนะนำให้เอาตัวฮิลมาสักสองตัวก็ได้นะครับ เอา จะมีฮัวโตนะครับ แล้วก็เทเลซ่านะครับสองตัวเอามาช่วยกันฮิลนะครับ หรือว่าใครมีเฮเลนนะครับ ก็เอามาช่วยนะก็ได้นะครับ เผื่อว่า damage มันเกินนะครับ แล้วฝั่งเราตายนะครับ ก็จะได้ชุบได้นะครับ หรือจะเอาแฮร์ริสมาเปิดโล่ก็ได้นะครับ
甘く見ないで。
ช่วงแรกๆผมก็ใช้แฮร์ริสเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าทีมมันจะไหวแล้วนะครับ พอยืนไหวแล้วเนี่ยเราก็ เอาตัว damage มาเพิ่มนะครับ โอ้โห แต่เมอร์ลินผมครึ่งหลอดแล้วเนี่ย <laughs> เมอร์ลินนี่จะค่อนข้าง
彼らに安らぎを。
ปั้นมา เลเวลไม่สูงนะครับ เพิ่งจะปั้นไม่กี่วันนะครับธาตุไฟ ถ้าปั้นมาเลเวลสูงนี่ มันจะช่วยทำ damage ได้เยอะเลยนะครับ แต่อันนี้ก็น่าจะทำ damage ได้เยอะแล้วนะครับ น่าจะพอๆกับ ในส่วนของฮูโก้เลยนะครับ แต่ damage หลักๆนี่ผมก็จะ
踊りなさい。甘く見ないでください。
ใช้โทโมโมะนะครับ ในการสร้าง damage นะครับ
すべてを燃やせ、灼熱の炎よ。
นี่ skill นี้สุดยอดมาก อลังการงานสร้าง <laughs>
癒しの鐘よ、彼らに安らぎを。
ก็ถ้าใครยังมีอุปกรณ์สวมใส่ไม่ครบทุกตัวนะครับ ก็แนะนำให้สลับของนะครับ อย่างเช่น ช่วงเช้านะครับ ผมเอาทีมธาตุน้ำลงนะครับ ก็ใช้ สลับอุปกรณ์ไปให้กับทีมธาตุน้ำนะครับ แล้วต่อไปเอาทีมธาตุลมลงนะครับ ก็จะสลับอุปกรณ์นะครับ ไปใช้ให้กับทีมธาตุลมนะครับ แล้วพอเราจะใช้ทีมหลัก เราก็ค่อยสลับอุปกรณ์มาใช้กับทีมหลักนะครับ ก็จะทำให้ ตัวละครของเรานะครับ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในการ ลงแต่ละครั้งนะครับ ตอนนี้มอนก็เหลือสี่ตัวแล้วนะครับ damage มันก็จะลดลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตีฮันนิบาลผมไม่เข้าเลยนะครับ ฮันนิบาลแค่สองดาวเองนะครับ มอนพวกนี้มันจะไม่ติดสถานะเลยนะครับ เผาไหม้ก็ไม่ติดนะครับ สตันก็ไม่ติดนะครับ สัญลักษณ์ความแค้นก็ไม่ติดนะครับ ก็ใช้เป็นตัว damage เยอะๆไปเลยดีกว่านะครับ ผมว่า แล้วก็เราเน้นเอา damage หมู่นะครับ เน้นตัวที่เป็น damage หมู่มานะครับ ก็จะโจมตีโดนหลายตัวนะครับ เนี่ยโทโมะผมตีทีละสี่ห้าตัวนะครับ ฮันนิบาลก็ตีหลายตัวนะครับ วูโกก็ยิงทีละหลายตัวนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ถ้ามอนเหลือสามตัวเหลือสองตัวเพื่อนเราก็จะมาตีได้ง่ายขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะ เก็บไปแล้วหนึ่งนะครับ เห็นไหมพอมอนเหลือสามตัวแล้ว damage มันก็จะน้อยมากเลยนะครับ ทำอะไรเราแทบไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับช่วงแรกๆที่มอน มีหลายตัวนะครับ สามารถที่จะตีเมอร์ลินผมครึ่งหลอดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ด turn แล้วนะครับ เราสามารถต่อสู้ได้สูงสุดสามสิบ turn นะครับในโหมดนี้ เดี๋ยวพอสู้เสร็จเราจะมาดู damage กันนะครับว่า แต่ละตัวทำ damage ไปได้เท่าไหร่นะครับ ก็ผมอยากจะดูเมอร์ลินนะครับว่าสร้าง damage ได้เท่าไหร่นะครับ
燃やせ、灼熱の炎よ。
พอดูจาก skill ก็แรงอยู่นะครับ
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
เรียบร้อยครับ ครบสามสี่ turn ละ เดี๋ยวเราจะมาดู damage กันเลยนะครับ โอ้โห ผมทำ damage ไปได้เจ็ดล้านนะครับ เจ็ดล้านหกหมื่นนะครับ สองร้อยหกสิบสองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวสร้าง damage ไปได้เท่าไหร่ ในส่วนของ damage ที่เยอะที่สุดนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องเป็นของโทโมโมะนะครับ ก็ damage ทั้งสิ้น สองล้าน สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เกือบสองล้านห้าเลยนะครับ รองลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฮันนิบาลนะครับ damage เกือบสองล้านเลยนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่าโทโมโมะแค่ประมาณ ห้าหมื่น เองนะครับ ฮันนิบาลเนี่ยก็ตีแรงใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันโดนทีละหลายตัวนะครับ ต่อมานะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เมอร์ลินนะครับ จะทำ damage ได้ เยอะมากเลยครับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น แปดพัน นะครับ ก็ล้านสามนะครับ เมอร์ลินเลเวลแค่หนึ่งร้อยเองนะครับ ส่วนของฮูโกทำ damage ได้เพียงแค่ เจ็ดแสน แปดหมื่นสี่พันแปดร้อย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่ามันไม่ติดสถานะเวลาที่ฮูโกปาระเบิดไปเนี่ยมันไม่ติดนะครับ มันก็เลยทำ damage ได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากฮูโกไปเป็นตัวอื่นนะครับ ฮัวโตนะครับทำ damage ได้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ฮิวไปทั้งหมด สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ เป็นรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ลง arena ต่อนะครับ เรามาดูที่ arena ระดับสูงนะครับ ผมจะตอนนี้ผมอยู่ใน rank Gold สองนะครับ ผมจะสู้กับคนนี้แล้วกัน rank Diamond สิบนะครับ ชื่อสลัมนะครับ สลัม ทีมไหนเป็นทีมหลักเขาเนี่ย โอ้โห ทีมหลักโคตรโหดนะครับ เราไม่สู้นะครับ เราจะใช้หัวหน้ากิลของเรานะครับ คนเดียวนะครับ ในการสู้ ต่อมานะครับ เป็นทีมรองนะครับ ทีมรองของเขาผมจะใช้เป็นทีมธาตุดินของผมนะครับ อ่า ประมาณนี้ ธาตุดินล้วนเลยนะครับ ต่อมาครับ ผมจะใช้เป็นทีม ธาตุลมนะครับ ธาตุลมแล้วก็มีเมอร์ลินมาเสริม อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับ arena ระดับสูงสุดนะครับ
敵の戦闘傾向と弱点をご説明し
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนจะมีริชาร์ดกับดันเต้กัน
わけには。
เยอะขึ้นนะครับ
さあ、
เพราะว่าตัวของ
教えにお
ริชาร์ดนะครับ ก็สามารถที่จะ
しないでください。
ใช้เหรียญ arena ไปแลกได้นะครับ
滅ぼ
เราไม่ต้องเติมเพชรมาเปิดก็ได้นะครับสำหรับริชาร์ดนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ support ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้ทีมเราโจมตีแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าดาวเดียวผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะดาวเดียวมันก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของริชาร์ดนะครับ
一瞬で決めるわ。剣南偉大なる
ส่วนดันเต้นี่ผมไม่แนะนำให้แลกเลยนะครับ
強風浪月。
ก็ผมมองว่าริชาร์ดมันมัน support ทีมได้ดีกว่านะครับ
賢い。荒れ狂う風よ、敵を吹き飛ばせ。逃がさないわ。直撃。
นี่
もっととどめです。試練心配には。
เรียบร้อย อันนี้เราก็ยอมแพ้ไปนะครับ
これで今回の戦闘記録もいい参考になりそう。
ได้เลื่อนระดับเป็น rank
次回に
Diamond สิบแล้วนะครับ ผมว่า rank นี้มันก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าเราไปต่อเนี่ยมันจะได้ถึงเท่าไหร่ น่าจะ Diamond เจ็ดนะครับ เรามาดู โอ้โห ยังโหด step เดิมเลยนะครับ ตัวนี้มา อยู่ทีมแรกนี่ ต่อมานะ โอ้โห ยังโหดอะ ผมจะใช้ทีมธาตุดินนะครับ ในการ ต่อสู้เป็นทีมหลักนะครับ จัดทีม ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวฮิลนะครับ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะ โอเค ใช้นี่ดีกว่านะครับ น้องเฮเลนนะครับ
ここは私のこれで
เรียบร้อยครับ ทีมแรก
私はや。
ยอมแพ้ไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปชนะทั้งสามทีมนะครับ
滅殺の弾丸、ルートワインディング。一瞬で決めるわ。
นี่
変な
เรียบร้อยแตกไปหนึ่งนะครับ
敵を吹き飛ばすとどめです。試練一
ถ้ามีดาวินชีแล้วไม่มีออกตาเวียก็ไม่ประโยชน์อะไรนะครับ ยกไปก็เท่านั้นนะครับ มีดาวินชีแล้วมันต้องมีออกตาเวียด้วยนะครับ
私のステージはまだ終わってないのに。
เรียบร้อยครับออกตาเวียผมไปละ แต่ก็ยังเหลือสี่ตัวนะครับ
彼の前で倒れたくない。
นี่ หัวจงนี่เป็นตัวที่ damage แรงมากเลยนะครับ แล้วก็โจมตีได้ต่อเนื่องด้วยนะครับ ทีมหลักของผมนะครับธาตุดินนะครับ เจอกับทีมธาตุไฟ แล้วก็มีริชาร์ดอีกแล้วนะครับ โอ้โห ผมเจอบ่อยมากเลยริชาร์ดเนี่ย <laughs> ช่วงหลังๆนี่เจอบ่อยเลยนะ นี่ครับ stun ไปครับริชาร์ด โทโมโมะออก skill นะครับ นี่เรียบร้อยตัดไปสอง
燃やせ灼熱の炎よ。
โอ้โห โดน skill ของเมอร์ลินเข้าไปนะครับ
石煙狩り。
โอ้โห โอ้โห เกือบแตกนะครับแฮร์ริส <laughs> นี่ได้ได้ฮิวมาหน่อยนึงนะครับ
聖なる命に礼賛を。
ฮิวไม่แรงนะครับสำหรับเฮเลน มันเป็นตัวฮิวที่ฮิวไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าเราจะเอามาชุบได้นะครับ เผื่อว่าเราพลาดนะครับ จะได้ชุบได้ นี่เรียบร้อย
やっぱり私の魅力にかなうことはないわね。
โอ้โหได้เลื่อนเป็น diamond สามเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นทีมหลักของเขานะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีทีมธาตุไฟนะครับ แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ผมจะสลับนะครับ เอาธาตุดินมาไว้ทีมที่สองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จะใช้เทเลซ่าด้วยนะครับ แล้วก็ใช้โทโมโมะอยู่ข้างหน้านะครับ พอดูแล้ว damage เราเหนือกว่านะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวแท้งอยู่หน้านะครับ อ่า ทีมธาตุน้ำก็ใช้เป็นทีมธาตุลม อ่า ประมาณนี้ ไปลุยกันเลยนะครับ ทีมแรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ
私のおかげで
อ่ายอมแพ้ไป
私はやっと。
ทีมที่สองนะครับ เจอกับทีมธาตุไฟนะครับ โอ้โห อย่างง่ายเลยอะ <laughs> มีตัวเทพแต่ว่าดาวน้อยมันก็สู้เขาไม่ได้นะครับ
滑稽に踊り甘く見ないでください。ジェニス。解き放て、ホワイトシールド。神よ、私に救いの力を。
ตัวของเทเลซ่าจะทำการฮิวสองครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ
治る。
คราวนี้เจอธาตุน้ำนะครับ
私の信仰心が足りなかったのに。
私が負けた。一瞬で決めるわ。天覧潮流よ。方向性荒れ狂う風よ。
ธาตุน้ำนี่มัน
水流派。
ทำ ซี ซี ได้ค่อนข้างช้านะครับ
ないわ。極限
คือมันแข็งช้านะครับ
癒しの風よ。
ก็
我らに安らぎを。
ผมว่าเล่นสตันน่าจะดีกว่านะครับ
これもすべてダヴィンチの予言
อ่า ก็ชนะไปอย่าง ง่ายดายเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ